น้องนุ้ยเนาะ
จ้ะอู้ไหลละไหล ยืนยากจักหน่อยนะแม่เนาะ
เป็นตะลิ่งนะลูกนะโอ้สวย คุณน้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิว ชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
น้องสุโขสุคนจ้า พามาเอาหน่อไม้ไปแกงด้วยจ้าพี่น้องจ้า หักแหนงหน่อไม้คือเก่าจ้า เบิ่งจ้ะ มีแต่แหนงสวยๆด้วยจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้ะข้างล่างสวยขนาดจ้ะ
แหนงพอดีเก่งเลย
น้องน้อย
สวัสดีจ้า มาฮักแหนงหน่อไม้ไปแกงจ้ามื้อนี้ ฮักเลยเนาะจ้า
แหนงสวยๆจ้ะพี่น้อง งามขนาดเลยน้องน้องน้อยเนาะ
จ้า แหนงบักใหญ่ เลิกงานมาฮักแหนงหน่อไม้เนาะ มาหากึบ
เบิ่งจ้ะพี่น้องหลายขนาดจ้ะ กอเดียวเอเล่เลย
นี่น้ำเนี่ย เผื่อทำพูดไหม ดีก่อนเราจะลงไปพูดมาเนี่ย
เอาลูก นี่ยาวจักหน่อยเนาะน้องน้อย
จ้ะ ว่าสิมาเอาสองสามมือกับบ่ได้มานะแม่เนาะ
แม่น
ยาวก่อนซะ
ยากเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> บ่ทันน้องน้อยก็ได้
เอา
นี่จ้ะเอาได้ไหม หักเลย
อืม
มึงจ้ะพี่น้องแหนงสวยสวย แหนงก็บวชมันนอนน้องน้อยเนาะ
จ้ะอู้ไหลละไหล ยืนยากจักหน่อยนะแม่เนาะ
เป็นตะลิ่งนะลูกนะโอ้สวย คุณน้องเราคุณ
พูดทางผู้ก็หลายนะเดี๋ยวเปลี่ยนไปทางพุทธแม่
นี่จ้าพี่น้อง
จุ่มนึ่งนี่เนาะแม่เนาะ
กอนึ่งอย่าว่าจุ่มนึ่งลูก
เอาข่อยฮักแค่จุ่มเดียวพุ่นยังบ่ทั่วกอดิแม่
อ๋อนี่บอไปไป นั่นแหละ ตัวนี้นะแม่
เรียงข้างล่างแม่เอาเลย โอ้เกินหลายเออ อืม โอ้ใหญ่ขนาดเลย นี่ก่อนมัน
ตัวไหนก็อวบจ้ะพี่น้อง
ข้างในเฮ้ย นี่ นี่แม่ ไป อืม ให้ไปฟัง อืม
มึงเจอพี่น้อง
หนากอเดียวด้วยจ้ะ
ต้นเดียว กอเดียวเต็มตะกร้าเนาะน้องนุ้ย
ยังเหลืออีก หลายกออยู่ด้วยเนาะแม่เนาะ
ไปไป
ยังบ่หมดอยู่เนาะแม่เนาะกลับมาบนเก่าก็ได้
นี่จ้ะพี่น้องกอที่สองจ้ะ อุ้ยแหนงหลายขนาดเลยจ้ะพี่น้องแหนงพอดีแกงเนาะน้องเชี่ยวเออน้องน้องนุ้ยเนาะ
จ้ะ
ว่าแต่น้องเชี่ยว
เนาะ
หักเลย
มันตัวยาวเข้าไปส่อมเอา
ค่อยไปแต่งเอา
ว้าแหนงอวบตัวนี้ก็ได้ นี่นี่ อืม เก็บทางพี่แม่มาเลย
แหนงหลายๆเนาะน้องนุ้ย
จ้ะ เพิ่นบอกกินแหนงเนาะ
ในหัวเพิ่นบ่กินแหนงเนาะลูกเนาะเพิ่นกินแต่หน่อจ้ะพี่น้อง
จ้ะ แหนงแกงแซ่บน้องเพิ่นว่ะ อืม
นี่จ้ะ
แล้วก็ แล้วก็ไปสอบยาวเอากองไว้ก่อนว่าแม่อันนี้
กองไว้ก่อนเอากองไว้ก่อนลูก
แม่มักแหนงน้อยแม่
มักนะแม่ นั่นในลูกข้างในเนี่ยยังเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง หักแล้วแล้วเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้ะ ตัดก็เอามาจึงไปง่ายเนาะแม่เนาะ
แม่น
อันน้อยเก็บใส่เลย
เอาไปตั้งบนดอกตะกร้านะ
อันใหญ่อันยาวก็ตัดออก ถึงหกเมืองเฮือนง่ายเนาะพี่น้องจ้ะ
สองต้นล้นตะกร้าเลย สองต้นเต็มตะกร้าว่าไม่ล้นตะกร้าจ้ะพี่น้อง ตะกร้าบางใหญ่ได้จ้ะ เนาะน้องน้อยเนาะ แหนงพอดีแกงเลยจ้าพี่น้อง พอดีงามเลยแกง แซ่บๆจ้ะพี่น้องนาแรงแกง หน่อไม้แซ่บเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืมถ้าได้ไข่มดแดงแกงใส่คงสิแซ่บกว่านี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
มันก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะแม่เนาะ
ไม่ค่อยมีไข่มดแดงก็ได้
มันแรงแฮง
อย่างหนาแรงจ้ะพี่น้อง
แรงเกินเนาะ
แม่น หาต่อจ้ะพี่น้อง
เอาต้นต่อไปเอ๊ะ
เอาไม่รู้
จ้ะ นี่ใหญ่ขนาดต้นนี้ โอ๊ย
<laughs> ฮะ
ที่หลังรถน่ะดิ
ปู ปักใหญ่เนี่ย
จากแกะ
เหน่งมันใหญ่นะลูกเห็นไหม
พูดเพิ่นเอาฝั่งพูดแม่
เอาทำคนบอก
จ้ะ
ง่ายกว่าเนาะ
จ้ะ
โอ้ยอ้วกปวก
อืมเอาตัวพุ่นหน่อใหญ่อะไรบ่
เอาเลย
อืม เดี๋ยวสิฮักแหน่งใหญ่แล้วเด้อพี่น้องจ๋า บอ ลงอยู่บ่แม่ โอ้ยยา พะน่ะ แหงบักใหญ่พะน่ะ ไป
นี่อีกต้นจ้ะพี่น้องแรงหลายหลายจ้ะ คนนะ
อะไรบ่แม่
หลายขนาดเลย ให้เด็กๆอ่ะ
ไหน เอ้าหายไปไหนเนี่ย
หักแล้วลูก มันจะแหนงใหญ่ๆเนาะ
ป้ายาวขนาดเลยพะน่ะ ค่อยต่อไอ้ พะน่ะ
แหนงมันใหญ่จ้ะพี่น้อง
ป้าคือเห็นเนาะ
เอาไปซุปเลยล้นเลยน้องนุ้ย
แมบใส่ต้นหน่อไม้เลย สะออนเหน่งหลายหลาย ไว้ก่อน ได้บ่
นี่ลูกเอาตัวนี้ก่อนนี่นะข้างล่างนี่ อันนี้ อันนี้ แหนงกับอ้วก
ต้นนี้เหน่งใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่นอ้วกเลย โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ข้างบนเอาได้อยู่บ่ลูก
โอ้
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชะ
<laughs> ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย บนลง อ่ะดิลงจนได้ ขนาดความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นละมั้งพี่
ไป
โอ้ย
<laughs>
ยับไปแม่ ยับจักหน่อยนะ
จะแหน่งสวยๆจ้ะพี่น้อง
มาพี่ไม่ไป บ่
เอาเลยหักเลย แหนงหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยน้องนุ้ยน้องนุ้ยบ่เห็นติเนี่ย นั่นแหละ
ไหนแม่
เนี่ยน้ำมือฮะแหละ
อ๋อ เห็น
เนี่ยอันใหญ่อะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว อันใหญ่ อืม
เบิ่งเนาะโซพี่โซน้องเนาะหลายอย่าบอกมัน
เดี๋ยวจ้า
นี่จ้ะพี่น้อง
อุ้ย
โอ้ยแหนงก็เดี๋ยวน้องนุ้ยส่องขยะพันเลยหรอก
คุย กองมา
หลายขนาดจ้ะพี่น้อง อย่างยาวจักหน่อยเนาะนางเนาะแหนงเนาะ
จ้า เอาปะไว้นานพวก
บ่มีเวลาเด้มาก็ได้ เฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง ผู้ใดข้างในอยู่เด้อลูก
แม่ ไหน
เบิ่งพี่น้องจ้ะ พากันมาหักหนึ่งหน่อไม้ เห็นฮอดลิงลมจ้ะพี่น้อง
บ่ติงเลยเนาะแม่เนาะ
บ่ติงเลยเมื่อกี้นี่แคบแคบแคบไปคิดว่าเป็นหยัง
ดีแต่บ่แม่นกูเซ็น
อยู่ข้างบนหัวเลยเนาะ
ฮันเลยจ้ะ
ลิงลมจ้ะพี่น้อง
อ่าพี่หักซะ
มันลงมาลง
ออกมาพี่เลย
แหนงมันใหญ่เนาะน้องนุ้ยเนาะ แหนงอวบเลยจ้ะพี่น้อง
ก้มต่ำแล้ว เมิดบาทนี่แม่เมิดจริงๆ
นี่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งผลงานของเฮาทีนี้
มันบ่หนีอยู่บ่
นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง
พี่แม่มาถ่ายทางพี่แม่
นี่จ้ะชัดแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้น
หมูบอยู่เลยเนาะมันได้ยินเสียงคนเนาะแม่
แม่น เพิ่นก็สิย้านน่ะนะมั้งบ่ได้เฮ็ดหยังดอกมาหาอยู่หากินซื่อ มีสองตัวจ้ะพี่น้อง
ลูกนำ
มีลูกนะแม่นี่เขาลูกไข่หัวอยู่นี่ดิ
มีลูกลำเนาะ คือลงมาใกล้ๆเนี่ย
เออ บายไปว่ะ
อันนี้บ่ได้ใกล้เขาปานใดเด้เนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง สองตัว อมลูกอยู่
พี่อุ้มลูกเขาสิแม่เหลือตะกร้าแล้ว
นี่จ้ะพี่น้องเหลือตะกร้าแล้วจ้ะ
มาใส่สอบไปจ้ะพี่น้องจ้าดีเนาะเอาสอบมานำนะแม่
แม่น แม่นจ้าสอบมาละ
อองลูกมาหากินสงสัยลิงลุมก็ได้
แม่น <laughs> สงสัยจะมากินน้ำเนี่ยแคมซะเนี่ย ไม่ว่านะ
ไอ้บันเฮาเดี๋ยวเราก็เมื่อบัน
เนี่ย ค่ะหน่อไม้ค่ะ
ค่ะ ค่ะถุงมือแกะบ่ได้ค่ะถุงมือ
<laughs> ใส่ถุงมือแกะบ่ได้บ่น้องน้อย จะพี่น้องได้หลายขนาดนะจ๊ะ
ที่นี่มันร้อยหนึ่งได้หมูเอ้ย
จ้าปอกไก่สีแล้วเลยจ้ะพี่น้อง
จ้าก็สิแล้วแล้ว
เนี่ยในถาดได้ตั้งหลายแล้วจ้ะ อีเล่เลยเนาะน้องน้อยเนาะมันนี่เนาะ
เลย
หน่อไม้ หลายขนาดจ้ะ
เริ่มคันคายแล้ว สิแล้วแล้วสิได้ไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
ซอยกันปอกจ้ะพี่น้อง แต่บริแกงให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้ะ
ต้มไปแกงมือใหม่แกงแล้วจะอาบน้ำพักผ่อนละจ้า
ยาย เจ้าบ่ได้ไปหา ปลาแดงมายาย แกะเสร็จแล้วเด้อจ้าแต่หลายขนาดน้องเลยเนาะ
อืม จ้าหลายจ้ะ
รุ่นนี้ก็สิบอทุบเด้อจ้าพี่น้องรุ่นรุ่นน้อยๆอ่ะ
แกงทั้งแหนงเลยนี่
จ้านี่แหละ
รุ่นนี้ก็สิทุบอยู่
ทุบเลยรุ่นใหญ่นะรุ่นน้อยก็สิบอทุบเด้อจ้า
น้อย
สำนีพอดีเด้อจ้าพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ เนาะน้องนุ้ยเนาะ
จ้ะ สวัสดีจ้า อาบน้ำอาบท่ากับพี่น้องจ้าบัดนี้
ไป
คันคายหมดแล้วไป